จันทร์ทันดวงสัปดาห์นี้มาดูกันว่า ดวงการงานของคนวันใด มีเกณฑ์ถูกเพื่อนร่วมงานหักหลัง และดวงการเงินของคนวันไหนที่จะต้องระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว รวมไปถึงเรื่องความรักของคนวันใด ที่คนมีคู่อาจจะต้องระวังทะเลาะกันรุนแรง ไม่รอช้าไปฟังคำทำนายจากหมอต้องจิตกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมหมอต้องจิตนะครับในรายการจันทร์ทันดวง Tonkit360.com มาดูดวงคนที่เกิดวันจันทร์กันเลยครับ การงานการเรียนของคนที่เกิดใน วันจันทร์นะฮะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับหมายความว่างานหนักที่เคยทำมามันก็เบาบางลงนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ทำให้หลายๆอย่างมันโอเคขึ้นบางคนได้ลูกน้องดีหรือบางคนได้มีคนมาช่วยแบ่งเบาเรื่องงานมันก็เลยโอเคมากขึ้นการเงินเนี่ยยังไม่โอเคนะฮะการเงินเนี่ยมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเยอะและมีปัจจัยแวดล้อมของคนรอบข้าง คนที่มาขอความช่วยเหลือเราด้วยทำให้เงินมีปัญหา ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย ถามว่าดีไหมเขาเรียกว่าห่างกันนิดนึงแล้วกันก็คือต่างคนต่างอยู่หรือว่าต่างคนต่างทำงานหรืออย่างต่างคนต่างเรียนคนละมหาลัยหรือคนละคณะทำให้ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบเจอกันเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของสุขภาพภาพรวมเนี่ยก็มันจะเป็นความเพลียมากกว่าให้ระวังเรื่องเพลียเผลอหลับหรือว่าหลับในที่ทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆหัวโขกอุบัติเหตุเล็กๆนะฮะ มาถึงวันอังคารนะครับการงานการเรียนของคนที่เกิดวันอังคาร สี่ไม้เท้าคือมีความมั่นคงมากขึ้นแต่งานก็ยังคงจุกจิกเหมือนเดิมนะครับมีปัญหาเรื่องงานบ้างแต่ก็แก้ไขได้นะครับ การเงินนะครับ ภาพรวมช่วงนี้การเงินดีขึ้นอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือแล้วเงินที่ได้เคยลงทุนจากหลายทางก็รีเทิร์นกลับมาในช่วงนี้ ส่วนเรื่องความรักมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์งั้นถ้าเกิดว่าคนที่เขาเรียกว่า คนโสดเนี่ยมีโอกาสพบคู่จากเพื่อนฝูงผู้ใหญ่ ลูกเพื่อนแม่เพื่อนเพื่อนแม่ประมาณนี้ก็คือแบบ เจอกันในวงอะนะฮะส่วนสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องของการเดินทางโดยเฉพาะคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งหลาย มาถึงคนที่เกิดวันพุธนะครับการงานการเรียน ของคนที่เกิดวันพุธต้องบอกว่าช่วงนี้ย้ำคิดย้ำทำและมีความเครียดสะสมค่อนข้างสูงนะครับในเรื่องของงานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคาดหวังกับงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปหรือว่า เขาเรียกว่าโดนตำหนิเรื่องงานหรือว่ามีความเข้าใจผิดกันในองค์กรหรือว่าเขาเรียกว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกับเพื่อนทั้งหลายทั้งปวงนะฮะการเงินพระราชินีถือ ไม้เท้าถือว่าเงินยังดีแล้วก็มีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้รับทรัพย์สินเงินจากผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงด้วยนะครับ เรื่องของความรัก อันนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคสมมุติว่าอยู่ในช่วงวัยเรียนเนี่ยเข้าบ้านนี่อาจจะมี ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะคอยสกัดดาวรุ่งหรืออาจจะคอยดูท่าทีพูดจาแบบกักๆเรานิดนึงนะครับส่วนโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยประมาณก็ให้ระวังเรื่องของคำว่าครอบครัวก็จะเปลี่ยนไปตรงความคิดเห็นไม่ลงรอยของเรากับผู้ใหญ่ในครอบครัวเรา แล้วก็แฟนด้วยนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ3ไม้เท้านี่ก็คือต้องระวังเป็นปกตินะครับก็พร้อมจะไม่สบายได้บ้างเหมือนกัน วันต่อไปวันพฤหัสนะครับการงานการเรียนของคนที่เกิดวันพฤหัส งานจะไม่ดีในสัปดาห์นี้เท่าไหร่คือลงทุนทำวันนี้ไปได้ผลดีในวันหน้านะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้จึงยังขาดขาดเกินๆอยู่นะครับแต่ว่าคิดว่าอาทิตย์ต่อไปงานจะดีขึ้น พอจับเรื่องการเงินมันก็สอดคล้องกันว่า2ไม้เท้าก็คือเป็นเรื่องของเงินหมุนในเรื่องของงานที่ผูกกันนะครับ ใครที่ใช้จ่ายเกินตัวในช่วงสัปดาห์นี้ของวันพฤหัสเนี่ยก็จะลังแต่จะทำให้มีปัญหาเรื่องอื่นๆตามไปได้ด้วยเหมือนกันแต่สภาพคล่องในการเงินก็ยังพอถูถ่ายครับยังพอได้ ส่วนเรื่องความรักเนี่ย เหมือนมีเรื่องทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับมีปากเสียงกันบ้างนะครับก็ปะ ปายนะฮะไม่แย่ สุขภาพภาพรวมใครที่ไม่สบายก็มีโอกาสหายป่วยมีโอกาสที่ดีหลายๆเรื่อง มาถึงวันศุกร์นะครับ การงานการเรียนของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้องบอกว่า งานเด่นก็จริงแต่ว่าให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนคดีความหรือความเห็นไม่ลงรอยกับเพื่อนเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่าเงินหมุนพอสมควรนะครับมีเกณฑ์การใช้จ่ายที่เกินตัวในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยให้ระวังเรื่องทะเลาะกันรุนแรงหรือตีกันห่างกันในช่วงนี้ฮะ หรือว่าเงียบหายกันไปเลยไม่ทะเลาะก็ได้เงียบไปเลยหายไปเลยก็เป็นไปได้ส่วนสุขภาพภาพรวมถือว่าดีครับไม่แย่ มาถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะ คนที่เกิดวันเสาร์การงานการเรียนเขาพอตัวครับมาได้เรื่อยๆนะครับไม่ถึงกับเด่นมากแต่ก็เอาตัวรอดได้นะครับก็โดยเฉพาะคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับส่วนคนที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะเนี่ยก็อาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่าความเห็นไม่ลงรอยกันบ้างเล็กๆไม่เยอะการเงินดีมากนะครับมีเกณฑ์มีโชคลาภมีราชาโชคมีเกณฑ์ได้เงินก้อนด้วย ส่วนเรื่องของความรักนะครับภาพรวมก็ถือว่าดีมากเหมือนกันนะครับเป็นคนที่มีความรักดีในช่วงนี้ สุขภาพก็ไม่มีปัญหาอะไรแหมวันเสาร์ปีนี้ดีฮะช่วงนี้สัปดาห์นี้ดีมาก วันอาทิตย์ครับ การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ดีมากนะครับก็งานเยอะดีแล้วก็ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานที่หลากหลายมากขึ้นมีโอกาสขยับขยายเปลี่ยนแปลงที่ดีในช่วงสัปดาห์นี้ การเงินก็ต้องถือว่าเงินดีเหมือนกันนะครับก็มีเงินเข้ามาในช่วงนี้อาจจะได้รับเป็นโบนัสใส่ซองที่ดีนะฮะทำให้การเงิน ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ดีมากความรักดีมากดีมากๆโดนเอาอกเอาใจเป็นพิเศษอย่างไม่มีเหตุผลเลยก็เรียกว่าความรักดีแบบสุดๆนะครับ มันก็ดีอะ แต่สุขภาพนี่อาจจะไม่สบายหรือมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ เอาเป็นว่ามันอาจจะฉับพลันนะแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะครับ ทั้งหมดก็คือจันทร์ทันดวงใน สัปดาห์นี้นะครับยังไงก็มาดูคำถามไฮไลท์กัน
ครบทั้ง 7 วันกันแล้วนะคะ มาถึงคำถามไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างค่ะว่า ดวงสุขภาพของคนวันใดในช่วงนี้ที่จะต้องระวังประสบอุบัติเหตุรุนแรง ถ้าอยากทราบคำตอบกันแล้วไปฟังคำทำนายพร้อมกันเลยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงจนเกินไปแต่ว่าที่ต้องระวังบ้างก็คือคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องการ ขับรถขับลาเดินเหินเพราะว่า เหมือนกับเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาแต่เขามาชนเราจอดติดไฟแดงเฉยๆเขาก็อาจจะมาชนเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้บ้างนะครับแต่ไม่ถึงขนาดร้ายแรงหรอกแต่ก็มีให้ต้องระวังสักหน่อยทุกวันก็ต้องระวังแหละเรื่องอุบัติเหตุนะครับนี่คือจันทร์ทันดวงในสัปดาห์นี้นะครับพบกับผมหมอต้องจิตต์ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ